ยิ่งปล่อยวางยิ่งดึงดูด พลังแห่งการไม่ยึดติด ในชีวิตของเราหลายครั้งที่เราพยายามไขว่คว้าบังคับหรือควบคุมสิ่งต่างๆ ให้เป็นไปตามที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นความรักความสำเร็จ หรือแม้แต่ความสุขแต่ยิ่งเราพยายามมากเท่าไหร่บางครั้งกลับยิ่งรู้สึกว่าทุกอย่างหลุดลอยไปไกลกว่าเดิมนี่ไม่ใช่เพราะโชคชะตากลั่นแกล้งเราแต่เป็นเพราะพลังของการยึดติดทำให้เราตกอยู่ในวังวนของความกลัวความกังวล และแรงต้านทานต่อสิ่งที่เป็นไปตามธรรมชาติ ทำไมยิ่งพยายามมากบางอย่างยิ่งห่างไกล ลองนึกภาพว่าคุณกำลังถือกำปั้นแน่นไว้ในมือหากคุณกำมือแน่นเกินไปของที่อยู่ข้างในอาจจะหลุดออกไปหรือคุณอาจรู้สึกเจ็บ เพราะแรงกดดันที่คุณสร้างขึ้นเองแต่ถ้าคุณคลายมือออกของเหล่านั้น จะยังคงอยู่กับคุณอย่างเป็นธรรมชาตินี่คือกฎแห่งการปล่อยวาง มนุษย์มักมีแนวโน้มที่จะกลัวการสูญเสียเมื่อเรารู้สึกว่า เราอาจสูญเสียสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปเราจะยิ่งพยายามควบคุมมันมากขึ้น แต่ในความเป็นจริงยิ่งเราพยายามฝืน หรือบีบบังคับสิ่งต่างๆ ให้อยู่กับเรามากเท่าไหร่มันกลับยิ่งไหลออกไปเหมือนทรายที่ร่วงจากมือ พลังของการปล่อยวาง การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการละทิ้งหรือไม่สนใจสิ่งต่างๆ แต่หมายถึงการปล่อยให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามจังหวะของมัน โดยที่เราไม่ต้องพยายามควบคุมหรือบังคับมันมากเกินไป การปล่อยวางช่วยให้เรามีความสงบทางจิตใจ เพราะเมื่อเราหยุดยึดติด เราจะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้น และเปิดโอกาส ให้พลังงานที่ดีไหลเข้ามาในชีวิตของเราอย่างเป็นธรรมชาติ ยิ่งปล่อยวางยิ่งดึงดูด กฎข้อนี้เป็นหลักการสำคัญของกฎแห่งดึงดูด Law of Attraction ซึ่งกล่าวว่า พลังงานที่เราส่งออกไปคือพลังงานที่เราจะได้รับกลับมาหากเรามัวแต่กังวล หรือกลัวสิ่งที่เราต้องการจะสูญเสียเราจะยิ่งดึงดูดพลังงานเชิงลบเข้ามาในชีวิตแต่หากเราปล่อยวางและเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เหมาะสมกับเราจะเข้ามาหาเราเองเราจะสามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาโดยไม่ต้องพยายามบีบบังคับ ตัวอย่างง่ายๆ คือเรื่องความรักหากคุณต้องการให้ใครสักคนรักคุณแต่คุณกลับแสดงความกังวลกลัวการสูญเสีย และพยายามควบคุมทุกอย่างความสัมพันธ์นั้น จะเต็มไปด้วยความตึงเครียด และอึดอัดในทางตรงกันข้าม หากคุณปล่อยวาง และเป็นตัวของตัวเอง โดยไม่พยายามบังคับสิ่งใดความรักจะไหลเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ และคนที่เหมาะสมกับคุณจะถูกดึงดูดเข้ามาเอง ฝึกการปล่อยวางในชีวิตประจำวัน หนึ่ง หายใจลึกๆ และอยู่กับปัจจุบัน ทุกครั้งที่คุณรู้สึกกังวล หรือยึดติดกับบางสิ่งลองหยุดสักครู่แล้ว หายใจเข้าลึกๆ ผ่อนลมหายใจออกอย่างช้าๆ การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณกลับมาอยู่กับปัจจุบัน และลดความตึงเครียดลง สอง เรียนรู้ที่จะเชื่อมั่น เชื่อมั่นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีเหตุผลของมันหากบางสิ่ง ไม่ได้เป็นไปตามที่คุณต้องการบางทีมันอาจจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่า สาม โฟกัสที่การกระทำมากกว่าผลลัพธ์ แทนที่จะกังวลเกี่ยวกับผลลัพธ์ที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ลองโฟกัส ที่การทำสิ่งที่ดีที่สุด ในปัจจุบันแล้วปล่อยให้ผลลัพธ์ออกมาเอง สี่ ฝึกขอบคุณสิ่งที่มี การรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว จะช่วยให้คุณปล่อยวางจากความต้องการที่ไม่จำเป็นและเปิดพื้นที่ให้สิ่งดีๆไหลเข้ามาในชีวิตมากขึ้น ห้า ให้เวลากับตัวเอง ทุกอย่างต้องใช้เวลาไม่มีอะไรเกิดขึ้นทันทีที่คุณต้องการดังนั้น อย่าเร่งรีบ หรือบีบบังคับสิ่งต่างๆ ปล่อยให้ทุกอย่างดำเนินไปตามธรรมชาติของมัน บทสรุป ยิ่งปล่อยวางยิ่งดึงดูด เป็นหลักการที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้อย่างแท้จริง เพราะเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะไม่ยึดติดกับสิ่งที่คุณต้องการมากเกินไปคุณจะเปิดโอกาสให้พลังงานที่ดีเข้ามาโดยไม่ต้องฝืนอะไรเลย ดังนั้นแทนที่จะพยายามบีบบังคับสิ่งต่างๆ ให้เป็นไปตามที่คุณต้องการลองปล่อยวางเชื่อมั่น และปล่อยให้ชีวิตไหลไปตามจังหวะของมันแล้ว คุณจะพบว่าสิ่งที่คุณต้องการอาจกำลังเดินเข้ามาหาคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องพยายามไขว่คว้าเลยแม้แต่น้อย